น้องคุณเล่นมาเล่นกับย่านะเนี่ย คุณมาเล่นกับย่าใช่ไหมคอยดูนะย่าพี่อะไรจะอ่านหนังสือให้ย่าฟังเอาหน้าหน้านี้อ่ะนี่
ไหน ไหน ตัวไหน
อ่านเลยย่าฟังเลยลูกอาเรียนอ่านได้หมดแล้วหน้าแรก
มันเขาอ่านปรากฏตัวไหน
อันนี้เราอ่านให้ย่าฟังหน่อย
เออแปลกเนาะหนังสือภาษาไทยเขาเจ้าเนาะฝึกผสมสระคุณนะ
ๆคุณครับ
ไหนเรียกอะไร ไหนลองทีดูสิ สระอะไรเนี่ย
ไหนให้ย่าเล่นเนาะ
เอาสระอะไรก็ได้เหรอ อันนี้อันนี้สระอะไรนี่
แม่ตอน
อันนี้สระ ไอ
พูดดังๆลูกพูดดังๆค่ะ
ไออันนี้อ่านว่าอะไร นอไอ
ไอ ปไอ ใบ
ดังๆลูก
ไอ ไอ ชสไอ ไห
อะไร
อ ไอ ไอ
ใช่ หอ
ได้
หอไอไหอันนี้สระ สระ อังโอ้ยมันกับแหงมันง่ายมันแยกแยะดี เก้าเก้า
อ่าบลูก
โอ้ยเก่ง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  โอ้ย
อ่านหนังสือหน้าหนึ่งสองสามหน้าแล้วก็ไปนอน
ช่วยกระเป๋าบลูก
กระเป๋าใครน่ารักจัง
เลย
ทำไรน่ารักจัง
แม่หนูไปไหนลูก ทำงานเหรอ
แม่ไปฟังสี่ ห้า อ่านับ
อ๋อเขาให้นี่จ่ายค่าถอนค่าอะไรมั้งไม่เห็นเป็นไรเลย
หก
เออไปทำ เอองั้นก็ไปทำเลย
เจ็ด
อืม ได้แต่ว่าทำตรงนี้มันสะดวกกว่าไม่ต้องไปรอคิวรออะไร
หก
เออดีแล้วแหละได้โอกาสทำเลยบอกยกตัวอย่างตัวเองให้ดูแล้วกัน
เจ็ด
แล้วให้ตัวเองไปคุยไปกัน
แปด
แล้วปู่เป็นไหมในปู่
เย้ มีแปดชิ้น
อืม อ่า
มีแปด
เออก็คุยไปละเอียดคุย
เจ็ด เจ็ดฮะ
ฟังก็มีคุยไปเลยว่าต้องการยังไงเป็นยังไง
เจ็ดแล้วก็แปดแปด โอ้ไม่ได้อย่างนี่
ศูนย์
ศูนย์
แปด
เออ แปดใช่ไหมเออ
ห้า ห้าห้าหก
หกโอ้ย มันก็เก่งนะฮะนี่ฮะ
ไปเรียน
เย็นมาลูก
เออของนี่แล้วพ่อของถูก
อร่อยไหม มาหน่อย
พาย่ากินเลยลูก ฮะ
เอาเม็ดออก
แตงอะไร แตงโมเหรอลูก
แตงโม กินแตง
เอ้ยคุณกินอ่ะ
อันนี้อร่อยกว่า อันนี้อร่อยกว่า มา มาเปลี่ยนกัน
ทำไม
ไม่ไม่มาสั่น
อย่าดื้อนะ น้องคุณอย่าดื้อสิลูก ไม่บอกให้เชื่อ
น้องอาลีเขาวาดอะไร ไหนดูสิ
โชว์ย่าหน่อยโชว์ย่าหน่อย
กำลังวาดใช่ไหมกำลังเขียน กำลังลากเส้น มันนี่มามาย่าเช็ดปากให้ มาแล้วมาแล้วไปไปอีก
หวานแตงโมก็ไม่เปรี้ยวนะ
ปะ
จ๊ะ
ลูกนะ
จ๊ะใครอยู่ในนั้น
หวานปะลูก
มะกุนะ
น้องคุณใช่ไหม
มะกุนะ
แซ่บปะลูก ฮะ อืมอืม
ไม่อะไรหรอกแกมาว่า แต่พยายามสอนมันอยู่แหละว่าใจว่าสีน้ำเงินน่ะลูกสีน้ำเงินน่ะ
เอ้ยกินข้าวเถอะนึ่งปลายังร้อนๆอยู่ไป
ชอบแต่รถไฟนี่ชอบแต่บ้านกับปู่ไหม
บอลเก่งๆเนี่ยคนเนี้ย โยนลูกบอลปึ้งเลยนะ
นักฟุตบอลนะมัน
ขว้างกับแม่นนะขว้าง
นักฟุตบอลนักตีกลองมือขนาด
ขว้างขว้างกับแม่นขว้างใส่หัวคนในตรงเป๊ะ
ฟาดหัวย่างเจ็บนะจับมือเดียวได้เนาะเก่งเนาะ เก่งนะฟุตบอลสองลูกมันจับมือละลูกได้น้องคุณน่ะ ขว้างมือเดียวเด้บ่ได้เอาสองมือเด้
ถ่ายรูปให้หน่อยพ่อหยกอืม
อืม อันนี้คิดถึงปู่ไหม ปู่จะกลับแล้วนะหอมแก้มปู่ยัง
อืม
หอมแก้มปู่ยัง หอมแก้มจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
พ่อนี่พ่อนี่
เขินมาลูก
พ่อนี่ พ่อนี่
มามาเอาอีกคนเอาอีกคนมาทางนี้ มามามา ยกอืม
โอ้ปู่อุ้มสองคนเลยเห็นไหมล่ะ
อืม
ว้าวเอาหอมแก้มปู่หน่อยหอมแก้มปู่หน่อย
ใครจะหอมแก้มปู่วะ
เอาดิหอมแก้มจุ๊บนะ
อืม อื
อืมแก้มอะไร
ม
จึ๊บ
อืมอืม เขตไทยรวมแล้วเนี่ย ชาติเชื้อไทย จะห้องเพลงชาติไปแล้ว
ไปหาปู่แล้ว
เลิกประเทศชาติไทยตรงนี้มีชัยชิโย คุณมา เห็นหำน้อยแล้ว
ว้าวคุณเล่นน้ำเหรอครับโอ้โห สนุกไหมครับ
แก้มหนู
คุณ
อื
คุณครับ
ม
มาไหม มามาลูก ไปเลยมาไหม
เฮ้ย ไม่ต้องไอ้เดี๋ยวจ้าจ้า
ได้ได้ ได้ได้
จ้าจ้า
ได้ได้
ไอ้กินไอ้กิน
ได้ได้
เดี๋ยวปืนน้ำยิงนะ ยิงคนเอาไว้
กูแม่ปวดก่อนที่ไหน
โอ้โห
ตาลงไปจ้า
นี่โดนนะนี่
เดี๋ยวเต้นเฟซบอยก่อน
ปูจะไปเลย
ข้าวเดียว อัพยกทุกประดัง
เดี๋ยวก็ปู
เดี๋ยวก่อนปู่
โอ้ยเนี่ยบักแบดบอยได้
แต่แย่บอย
อ่าบ๊ายบายปู่หน่อยบ๊ายบายปู่หน่อย
ได้มอมีลา
แต่แบด
ไป
ไปงานแต่งงานก็โอ้
บอย
ไป
ย
บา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 
เขาถามว่าลูกไผ่หลานไผ่
บาบาบา นี่ทำไมล่ะ
คอยคอยไปนั่ง ไอ้โป๊แป๊กไป
เอ้ย
ร้านไอ้ซุ่มซุ่มนั่นน่ะนะ อันเนี่ยโป๊แป๊กไปถาม
เออเออนั่งเลยนั่งเลยนั่งนั่ง
อันเขาไผ่ป้าว่าสันโอ้ยของคุณยกลูกไส้ลาเดี๋ยวว่าสัน
เว้ย เว้ย
ไม่เอาเนี่ย
ลูกสาวใหญ่เขา